สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกท่าน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่มีชื่อว่า วันลอยกระทงค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะเด็กๆ เรามารู้จักกับครูประจำชั้นกันก่อนนะคะ ระดับชั้นเตรียมประถมวัยคุณครูออมค่ะ อีกท่านนะคะ คุณครูนิวค่ะ ระดับชั้นประถมวัยคุณครูปิ๋มค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูสาระในหน่วยของวันลอยกระทงว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆ 1. ความสำคัญของวันลอยกระทง 2. การปฏิบัติตนในวันลอยกระทง 3. อุปกรณ์ในการทำกระทง 4. แหล่งน้ำ 5. การอนุรักษ์แหล่งน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูความสำคัญของวันลอยกระทงกันบ้างนะคะเด็กๆ วันลอยกระทงตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12ของทุกปีค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นั่นเองค่ะเด็กๆ วันลอยกระทงนะคะ มีความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณ เชื่อว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ พระแม่คงคานะคะเด็กๆ นั่นก็คือสายน้ำ น้ำที่เราไว้ใช้กิน และก็ไว้ใช้กันประจำทุกวันนะคะเด็กๆ ดังนั้นเราจึงต้องขอขมาพระแม่คงคากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการปฏิบัติตนในวันลอยกระทงกันนะคะเด็กๆ ในวันลอยกระทงนะคะ ช่วงเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตรค่ะ ในช่วงค่ำนะคะ ก็จะมีการประดิษฐ์กระทงเล็กใหญ่ เพื่อที่จะนำไปลอยในแม่น้ำค่ะ และก็มีการประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศ และก็หนูน้อยนพมาศค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ในการทำกระทงกับคุณครูออมกันค่ะเด็กๆ
ต่อไปเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระทงกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง 1. หยวกกล้วย 2. ใบตอง 3. ไม้กลัด 4. ดอกไม้ 5. ธูปเทียน นี่ก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำกระทงกันนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกระทงกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือหยวกกล้วยนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะนำมาตัดเพื่อทำเป็นฐานรองของกระทงนะคะก่อนอื่นเราก็จะใช้ใบตองนะคะตัดให้ได้ขนาดกับหยวกกล้วยของเรานะคะแล้วนำมาปิดเพื่อให้มันสวยงามนะคะ ปิดไว้เลยค่ะเด็กๆแล้วเราก็ใช้ไม้กลัดที่เราเตรียมไว้นะคะ ติดไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ ติดไว้เลย เสร็จแล้วเราก็จะมา ทำกลีบของกระทงกันนะคะกลีบของกระทงเนี่ยค่ะมี หลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่เด็กๆจะเลือกทำแบบไหนแต่วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆทำให้เด็กๆดูวิธีพับกระทงที่ง่ายเด็กๆสามารถทำได้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะทำกลีบฐานกระทงด้านล่างกันก่อนนะคะ เราก็จะใช้ใบตองนะคะ พับเลยค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็พับเข้าหากันลักษณะอย่างนี้นะคะ ได้แล้ว หนึ่งกลีบนะคะต่อไป ก็ทำวิธีเดิมค่ะ พับเหมือนเดิมนะคะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้นะคะเราจะพับอย่างนี้นะคะพับแบบนี้สามแผ่น3ใบนะคะ พับเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมา ต่อกันให้เป็นชั้นนะคะ ให้ลำดับเรียงกันให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมอย่างนี้นะให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เมื่อได้แล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินตรงนี้ออกไป เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้กลัดนะคะที่เราเตรียมไว้ ติดลงไปเลยค่ะที่กระทง ทำแบบนี้นะคะ ให้รอบของฐานกระทงเลยนะคะให้เต็มรอบฐานกระทงเลยค่ะ
ค่ะและนี่คือกลีบฐานกระทงนะคะที่เราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนำมาประกอบติดบนฐานกระทงนะคะ จนรอบกระทงเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะพับกลีบกระทงด้านในกันค่ะ เราก็จะใช้ใบตองนะคะฉีกขนาดเท่าๆกันนะแล้วก็พับสามเหลี่ยมนะคะ พับกลีบลงมาเลยค่ะพับสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับอีกทีนึงค่ะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ พับลงมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะใช้หัวแม่มือกดนะคะแล้วทีนี้พับหักไปด้านหลังนะคะ ก็จะได้รูป กลีบกระทงนะคะ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินทิ้งออกไปนะคะ ค่ะแล้วก็นำไม้กลัดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้กลัดติดลงไปนะคะ บนฐานกระทงนะคะ ติด พับกลีบกระทงเช่นเดิมนะคะติดจนรอบตัวฐานกระทงเลยนะคะข้างในนี่ก็คือกลีบกระทงนะคะที่เรา พับแล้วก็นำมาติดบนฐานกระทง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ดอกไม้นะคะ มาตกแต่งในกระทงของเรานะคะวันนี้คุณครูเตรียมดอกไม้ ดอกกล้วยไม้แล้วก็ดอกเข็มนะคะ จะมาตกแต่งในกระทงที่คุณครูทำไว้นะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยค่ะ ใช้ดอกกล้วยไม้นะคะ ปักลงไปในกระทงเลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านในนะคะคุณครูก็จะใช้ดอกเข็มนะคะ ในการตกแต่งกระทงด้านใน นะคะ หรือเด็กๆอาจจะใช้ดอกไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะที่เด็กๆสามารถหาได้จากที่บ้านของเด็กๆเองอย่างเช่นหนูหาดอกดาวเรือง หรือว่าดอกบานไม่รู้โรยก็ได้นะคะ นำมาตกแต่งกระทง จากนั้นนะคะเราก็จะนำ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาปัก นะคะ ปักลงไปบนในกระทงของเรานะคะ หรือ แล้วก็ อาจจะตัดเล็บตัดผมหรือนำเหรียญนะคะใส่ลงไปในกระทงเพื่อเป็นการ ลอย ทุกข์ลอยความทุกข์ความโศกให้ไปกับกระทงนะคะ
ค่ะและก็นี่คือกระทงที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปลอยกระทงแล้วยัง คุณครูขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้แหล่งน้ำและก็การอนุรักษ์แหล่งน้ำจากคุณครูนิวกันนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องแหล่งน้ำ เรามาดูกันนะคะว่าแหล่งน้ำมีอะไรกันบ้าง 1. แหล่งน้ำที่เกิดจากธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ทะเล 2. แหล่งน้ำที่เกิดโดยมนุษย์สร้างขึ้น เช่น อ่างเก็บน้ำ คลอง ต่อไปนะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการอนุรักษ์แหล่งน้ำ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง 1. ไม่ทิ้งสารเคมีลงน้ำ 2. ไม่ทิ้งขยะลงน้ำ 3. ไม่ทิ้งเศษอาหารลงน้ำ 4. ไม่ทิ้งขวดแก้วพลาสติกและขวดแก้วลงน้ำ
ต่อไปนะคะก็เป็นใบงานในหน่วยวันลอยกระทงค่ะเด็กๆระดับชั้นเตรียมประถมวัยระบายสีภาพกระทง และก็จับคู่ภาพเหมือนค่ะ ส่วนระดับชั้นประถมวัย ระบายสีภาพกระทง และก็กากบาทภาพที่คุณครูกำหนดเอาไว้ให้ค่ะเด็กๆทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ทางคุณครูทุกท่านมีความห่วงใย ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะต้องสวมแมส หมั่นล้างมือกับแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อป้องกันโควิด -19 ค่ะเด็กๆ ก่อนจะจบหน่วย วันลอยกระทงนะคะเด็กๆคุณครูก็มีเพลงสนุกๆแล้วก็นิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คุณครูหวังว่าหน่วยวันลอยกระทงคงจะมีประโยชน์กับเด็กๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ